สวัสดีครับช่างยิ้วสุราษฎร์ธานี กับอาการเสียของตู้เชื่อมครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามกันหน่อยครับ กับการ ซ่อมและการดัดแปลงตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ ให้ใช้อัน อื่นได้อีกหลายอย่างก็อย่างเช่น ดัดแปลงตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ให้เป็นที่ชาร์จแบต ดัดแปลงตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ให้ใช้ไฟ high volt จากแผงโซลาร์เซลล์โดยที่ไม่ใช้ อินเวอร์เตอร์ ผมก็กำลังจะทำอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดัดแปลงตู้เชื่อมให้เป็นที่ชาร์จแบต MPPT จากแผงโซลาร์เซลล์ high volt โดยที่ไม่ต้องใช้ที่ชาร์จ MPPT ที่รับโวลต์สูงเพราะว่ามันไม่มีด้วยแหละ มันก็รับโวลต์ได้ไม่เยอะที่ชาร์จ MPPT ตอนนี้ผมกำลังทำโซลาร์เซลล์พวก ปั๊มน้ำไฟส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟ high volt โวลต์ตั้งแต่ 200 โวลต์ 150 โวลต์ ก็เลยต้องการที่ชาร์จแบตที่รับโวลต์ได้สูงเผื่อเก็บไฟไว้ ตอนที่เราไม่ได้สูบน้ำก็กำลังจะทำ ดัดแปลงอยู่ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ก็ได้นะครับ ส่วนตู้นี้ ก็เป็นตู้ที่ ลูกค้าส่งมาเป็นตู้อาร์กอนแต่ว่าอาร์กอนปลอม เครื่องเปิดเปิดติดติดดับ วัดไดโอดหน้าตู้ บวกลบแล้วก็ยัง ไม่ช็อต ไล่ในวงจรผมก็สงสัยไฟ 24 โวลต์ก็มาไล่ที่ไฟ 24 โวลต์ก็ไล่ ชุด capa ที่เก็บไฟจากหม้อแปลง switching 24 โวลต์ที่ผ่านไดโอด 24 โวลต์ แล้วก็ไดโอด 16 โวลต์ไดโอด 6 โวลต์เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ใช้ IC คุมไฟ ไม่ใช้ IC รักษาแรงดันไฟ มันก็ใช้ไดโอด3ตัวเพื่อว่าเรียงกระแสไฟให้มันออกมาตามที่ตู้เชื่อมมันต้องการ ก็ 6 โวลต์ใช้หน้าตู้ไม่ช็อตวัดตัวนี้ไม่ช็อต วัดตัวกลาง ไดโอดตัวกลาง ไดโอด 16 โวลต์ ตัวกลางช็อตเท่ากับ capa เลย สลับขั้วก็ช็อต ก็เลยไล่ต่อมาที่ ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว 4688 มันจะคอยกันไฟไว้ฝั่ง output จะคอยกันไฟ ฝั่ง output คือฝั่งนี้ กันไฟ บวกไม่ให้ชนกับไฟลบ ฝั่ง output ทั้งสองด้านจะคอยกันไว้ แต่เมื่อมันช็อตตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะทำให้ไฟบวกลบชนกัน พอทำให้เครื่องเวลาทำงานปุ๊บเปิดติด ไฟก็จะผ่านจอจอก็ติดเพราะว่าไดโอด6โวลต์ตัวนี้ไม่มีปัญหา มันก็เลี้ยงจอได้ปกติจอก็ติดขึ้นมา ส่วนพัดลมก็ติดนิดนึง เพราะว่ามันไดโอดตัวนี้ไม่ช็อต มันก็จะไฟ 24 โวลต์จะไปเลี้ยงพัดลมได้ แต่ ไดโอด 16 โวลต์มันช็อต มันก็ไปเลี้ยง control ชุดหน้านี้ไม่ได้เลย มันก็เลยต้องให้ทำให้ตู้เชื่อมมันดับ ติดแล้วก็ดับ ติดแล้วก็ดับ เพราะว่าไฟ เลี้ยง control ไม่มี มีแต่ไฟ ไฟจอและก็ไฟ พัดลม เครื่องมันก็จะทำการตัด เพราะว่าหม้อแปลงมันช็อตมันก็ต้องตัด แล้วก็ติดเปิดมาอีก อาการก็ประมาณนี้ครับ อาการเสียคล้ายๆกันกับพวกไฟ24โวลต์ช็อตแต่มันต่างกันตรงที่ว่า ถ้า24โวลต์ช็อตมันจะเปิดไม่ติดเลย หรือเปิดติดนิดเดียว และดับตอนนี้จะเปิดติดหลายวิขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันไฟมันอาจจะวิ่งมาถึง ภาคขยาย output ภาคขยายสัญญาณ จาก IC 4688ตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่มันก็เลยทำให้เครื่องสามารถเปิดติดได้อยู่พักหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนตัวนี้ออกไป ซีเรไดโอด6โวลต์ตัวนี้ก็ช็อตอีก ทีแรกตอนวัดไม่ช็อตก็ทำการเปลี่ยน4688ไป ใส่ไปแล้วก็ช็อตเหมือนเดิมอีกก็เลยต้องมาไล่พวกซีเนอร์มาอีกทีปรากฏว่าซีเนอร์ไดโอดตัว6โวลต์ตัวนี้ช็อต ก็ทำการเปลี่ยนผมไม่มีตัวนู้นก็ใส่ตัวนี้ไป ก็ใส่4688ไปอีกหนึ่งตัวก็ตอนนี้มันก็ปกติแต่เครื่องตัวนี้มันเปิดและมันกระชากไฟมาก มันไม่มี NTTC แล้วก็ไม่มี ดีเลย์หน้าตู้ดีเลย์ กระชาก สายที่มันเสียเร็วก็เพราะว่าไม่มีตัวคุมไฟเลย ตู้ยังใหม่ครับตัวนี้ยังใหม่ไม่กิ๊บ แต่ก็ช็อตเร็วมากเพราะว่าเพื่อนเขายืมไปใช้ คิดว่าตู้อาจจะดีเพราะว่ามันตู้ใหญ่แล้วก็ตู้สวยดี ส่วนด้านในก็ ไม่มีอะไรมันทำมา ก็อาการเสียก็ประมาณนี้ครับของไฟ24โวลต์ที่มันช็อต อาการคล้ายกัน แต่มันไปเสียตรง ตัวปลายสุด ก็คือตัวกันไฟตัวสุดท้ายแล้วตัวเนี้ย ก็ผมจะทำการใส่ IGBT เข้าไปก็จะ ถ่ายอีกที เพราะว่าตอนที่เราถอดเสียบแบตออกเพื่อเราจะลองเครื่อง โดยใช้ไฟ 220 โวลต์เข้า มันต้องถอด IGBT ออกเพราะถ้าไม่ถอดออกปุ๊บ IGBT มันก็จะช็อตเพราะมันจะเฟ้งฟาง ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วก็ใส่ไปเพื่อวัดตัวหน้าตู้ให้ดู ครับแล้วก็หลังจากใส่ IGBT เข้าไปนะครับ ว่า IGB ภาค IGBT จะช็อตด้วยหรือเปล่า ตอนนี้มันไม่ช็อตแต่ถ้ามันเสื่อมมันก็อาจจะ ช็อตขึ้นมาได้ ผมก็ จะไล่เป็นแค่นี้ครับตู้นี้ ถ้า IGBT เกิดเสียขึ้นมาก็ เขาซ่อมไม่คุ้มเลยครับ เพราะตู้นี้เปิดแล้วไฟกระชากมาก ก็ลองดูว่ามัน จะใช้ได้ไหมครับ นี่50-50 ครับ ว่ามันจะทำมันได้ปกติหรือเปล่า ถ้าจะไล่ต่อก็ได้แต่ว่ามันจะคุ้มไม่ได้คุ้ม โอเคนะครับ วนออกแต่วนออกปกติ จะดับอีก ไฟมันสวิงมาก ไฟกระชากมากเลย